สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 29 นะครับ กรกฎาคม 2567 นะครับ อยู่กับเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัตินะครับ ชุดด้านหน้านะครับ เป็นเครื่องให้อาหารปลาอัตโนมัติเป็นแบบ โซลาร์เซลล์นะครับ สามารถติดตั้งและทำงานในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าได้นะครับ เป็นไฟระบบไฟ 12 โวลต์นะครับ สวิตช์ timer ครับ เป็นตัว ตั้งเวลาและควบคุมการทำงานนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบเครื่องนะครับ อันนี้เป็นงานทดสอบเป็นแบบ manual ครับ แบบมือกดนะครับ ระยะการพ่นประมาณ 15 เมตรครับ ประมาณนี้10 ถึง 15 เมตรนะครับ จากปากท่อออกไปนะครับ ครับผมลักษณะการทำงานก็ประมาณนี้นะครับ สวิตช์เป็น manual แล้วก็เป็น auto นะครับ สับเอานะครับ ซ้ายหรือขวา แล้วก็ดูปลากิน อาหารของเรานะครับ ลืมบอกครับแผงเรานะครับ สามารถย้ายฝั่งได้นะครับ โดยขันน็อต2ตัวนี้นะครับ ขันออกนะครับ ก็หยิบแผงออกมาครับ แล้วก็ มาใส่แทนน็อต2ตัวนี้ครับ ประกบแล้วก็ยิงน็อตเข้าไปใหม่2ตัวนี้นะครับ สามารถติดด้านซ้ายหรือด้านขวาได้ครับ ตัวแผงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้อาทิตย์อยู่ด้านนี้ครับ ซ้ายมือ ก็เลยเอามาติดด้านนี้แทน ลักษณะการทำงานก็ประมาณนี้ครับ